เดี๋ยวให้ปีใหม่ขึ้นก่อน
สวัสดีครับ ช่องพาย love นะครับวันนี้ love มาลุ้นกันนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ค่ะมาช่วยลุ้นกันว่ามาให้กำลังใจนะคะ ว่าว่าว่าดาวจะโอ้ยว่าดาวว่า love จะขึ้นได้ไหมนะคะ love ไม่เคยขึ้นรถกับเพื่อนเลยนะคะ เจ้าลองลองเอาไปไกลๆเบิ้ง
ทีเตะ
เอาไปใกล้ๆเลยแล้ว love ไปไปไปดูเขาดูวิธีเขาขึ้นรถเราจะจะเป็นยังไง
ยกขาขึ้น เห็นบ่พูดเห็นบ่ขายขึ้นมา พูด ขึ้นมาแล้ว
โอ้ยลูกขาบ่ฮอดพ่อใหญ่เจ๊ก
มันไปบ่ ขึ้นมาลูกขึ้นแบบ ยอดครับ คนขายาว
พ่อใหญ่เจ๊กเอ้ยลูกขาบ่ถือป้าลงมาใหม่ก่อน
ลองดูก่อน
มันสิแค่มันสิแค่โอ้ยพ่อใหญ่เจ๊ก โอ้ย เอาลองลองขึ้นก่อนสิ
แล้วคนนั้นอื้ออยู่ลูกอื้ออยู่
ลูกลูกขี่อยู่
ใจเย็น
เดี๋ยวเลิฟ
เอาให้รางวัลก่อนลูก
โอ้เก่ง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 
กดข่าวฟ้าเหียนกันลีลาลีลาเลยข่าวฟ้าเหียนนี่
เอาลองเลิฟขึ้นก่อนบ้าง
เอาเลยขึ้นก่อนเอา
เอาลองเลิฟขึ้นก่อนดูสิเป็นยังไง
มาแล้วมา
มันนี้อิ่มบุญไม่อยากกินพี่น้องนะ
มาแล้วมา ขึ้นมา
เอาเอาเลิฟเลิฟขึ้น
สองขาขึ้นมา มาแล้ว มาขึ้นมา
เอาเลิฟขึ้นไปลูกเออนั่น
แตงเออ
เหยียบโต๊ะได้ไหมเหยียบโต๊ะได้ไหม
มาแตงเออแตงมามา
โอ้ย
โอ้จะแตงอยู่
บ่กล้าเหยียบโต๊ะ
มันมีช่องว่างมันมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก้อนน้องดาวน้องดาวเดี๋ยวลีลา
มันมีช่องว่างมันมีช่องว่าง
เทเนทีเป็นตัวอย่าง
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
อย่าลีลาอย่าลีลาอย่าลีลาเออไปไป
โอ้เก่งจังเลยพ่อใหญ่
มา
พ่อใหญ่ล้น พ่อใหญ่ล้นขึ้นมา
ยกขึ้น
มาลูกมามาเออเออเออ
เออ
เออเออเอออุ้ยถ้าแม่บ่ขึ้นในเบิ้งกับบ่เบิ้งนะเออเก่ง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 ลูกเก่ง เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลย
โอ้ย
เก่งมากเลยนะคะเก่งมากเลย
ขึ้นมา เริ่มมา
อ้วนตั้งหลักรถ
เนี่ย
ใส่พี่โนพ่อเด
love ขึ้นแล้วนะคะ love ขึ้นไปแล้ว อยู่หน้ากับดาวเลยนะคะอยู่หน้ากับดาว
ให้ love นิ่งบ่
นิ่งค่ะนิ่งค่ะ
ป้าดนิ่งเถอะว่า
เอาเกาะไว้ขาข้างขึ้นฟังนั่งต้องขาข้างคุย
มันขากลับมาได้กินข้าวแรงแท้ ได้กินข้าวแรงอยู่พุ่นแท้
มาแล้วนะคะมาแล้ว
เตรียมเตรียมพร้อมก่อนแม่เอาเตรียมเตรียมพร้อมก่อน
ขึ้นไปแล้วนะคะ
ไปเหลือสาว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่ปีขึ้นได้แล้วเหลือนุ่มบุญอุ้มบุญกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มบุญยาเฝ้าลูก
พี่นพมาแล้วนะคะพี่นพ
เย็นๆนะคะ
พี่นพมาแล้วนะคะ
กินกันทุกเชือกเลย
พี่นพมาแล้วพี่นพมาแล้ว
หมอทำไมจะไม่หมด
พี่นพมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเด้อสาวขาเหียน ปีปีอันนี้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วค่ะสาวอุ่มมาแล้วค่ะ
นี่ค่ะสาวอุ้มบุญมาแล้วนะคะ
ขาเฮียนนะคะ
พุ่นหมุนกลางพุ่นได้พุ่น
พี่พี่บอกที่ดอนไปเอากองนี่
เด็กๆก็จะขึ้นรถนะคะแม่ love ก็วันนี้ ทำตัวเป็นสารถี ใช่หรือเปล่าคะเขาเรียกว่าสารถีจำเป็นใช่ไหมคะ ขับได้เฉพาะรถตัวเองคนรถคนอื่นไม่ได้นะคะ <laughs> ไม่ขึ้นพี่ทางโอ๊ย นี่นะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะสี่เชือกขึ้นไปแล้ว สี่เชือกเหลือเหลือ เหลือ พี่นพนะคะพี่นพก็จะขึ้นเหมือนกันแม่ love ก็ จะเป็น พนักงานขับรถจำเป็นนะคะวันนี้
ไล่เลยเด้อ
ครบทุกเชือกแล้วนะคะขึ้นไปห้า
เลย
ห้าห้า ห้าเชือก ห้าเชือกนะคะแม่ love ก็ ขึ้นรถอีกรอบอีกรอบ มาขึ้นรถค่ะ love มาถึงที่แล้วนะคะขออภัยนะคะแม่ love ไม่ได้ถ่ายตอนที่น้องลงรถไม่ได้
แต่ไปนะแม่ห้าดาวแลนไปหา
วาย
บอกว่าถ้าได้ขาดค่ำเลยไปแล้ว
น้องดาว น้องดาวฟรีสไตล์เลยพี่ love อยู่นู่นนะคะ love เล่นคนเดียวก็ได้ครับ หมูดา มาถึงแม่น้ำชีแล้วนะคะมาถึงแม่น้ำชี ชาย love เมารถนะคะ ขายม้วนออก เต็มรถเลย <laughs> พ่อพ่อเก๊กต้อง ทำการล้างนะคะล้างให้สะอาดตากรถไว้ให้แห้งนะคะตากรถไว้ให้แห้งแล้วก็ มาดูลูกชาย มาดูมาดูเบื้องหลังยูทูบเบอร์เรานะคะ ขึ้นทั้งห่านหมอลำ ยาวทำไม <laughs> พัดตึงไม่ดิ่งติ้งแท้รอบนี่ ร้อนเลยค่ะร้อนมากเลย ดูพ่อเก่งจังเลยลูกเก่ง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 ลูกแต่เมารถเมารถเหมือนแม่ครับ เมารถเหมือนแม่ แม่น้ำชีค่ะแม่น้ำชี ถ้าแม่น้ำมูลอยู่วังทะลุนั่นค่ะมันมันจบกันน่ะ มองนั้นบ่แม่นอันบ้านตาทิพย์ติเจ้านั่น ทางขึ้นบ้านตาทิพย์
เออ
อ๋อ
ไปลงมาเล่นน้ำ
ช้างเยอะนะคะแถวนี้ช้างเยอะ ช้างผู้ใดบางคือพ่อใหญ่จี หูจัก หญ้าเขาหลายแต่ไปขอหญ้าเพิ่นมากินแน่นอยจังหน่อย โอ้สร้างตาเหย้านะ โอ้ ถ้าน้ำมูลขึ้นมานู่นถึงนู่นเลยนะคะถึงนู่นเลย
เฮ้ยมาพี่เรา มา มาอาบน้ำแล้ว มามา
เมื่อยแล้วค่ะเริ่มเล่นเมื่อยแล้ว
มาลง มาลงลง
ครั้งแรกนะคะครั้งแรก love เพิ่งมาเจอบรรยากาศธรรมชาตินะคะ นี่นะคะแม่น้ำชี
เออ มาลงลง ลงแก้มลง มาลง
บรรยากาศครั้งแรกเลย love
นอนลงเร็ว นอน
เพื่อนๆก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะเพื่อนๆเล่นสไลเดอร์มีความสุขมากเลย แต่ love ยังไม่กล้าปล่อยนะคะยังไม่กล้าปล่อยสู้มีบางที เอฟ ซี อาจจะถามว่าทำไมต้องล่ามนะคะ คือต้องล่ามไว้นะคะเพราะว่าน้องยังไม่คุ้นชินสถานที่แล้วก็ไม่รู้ว่าน้ำข้างหน้านี้จะลึกขนาดไหนนะคะเพราะว่าน้องยัง ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ เฮาต้อง save save ไว้ค่ะ อย่ามาเล่นใกล้ต่อหลาย เพิ่นสิเฮ็ดหยังลุงเพิ่นสิเฮ็ดหยัง เออวิ่งมาพ่อแล้วเหมือนแม่พิมพ์ตอนเด็กๆเลยแม่พิมพ์ก็กลัวเหมือนกันก็กลัวเหมือน
นอนลง นอนลงเร็ว จะได้อยู่อยากนอนน้ำนอนลงเออ
กินน้ำบ่ลูกกินน้ำบ่ อย่ามาเล่นใกล้ต่อหลาย โอ้ย
นอนลงห้องจับลง
อ่าพญาเกกเพิ่นสิเอาหลักออก <laughs> เพิ่นสิเอาหลักออกได้นี่ โอ้พี่นพพี่นพ
นอนนอนลง
พี่นพโอ้พี่นพ โอ้พี่นพพี่นพโอ้เกือบใจขาดแม่แม่ love กั้นใจนะ <laughs> แม่ love กั้นใจนะแม่ love ใจขาด
นอนลงเร็ว
ซีดใส่โตให้แน่ล่างโตให้แน่ลูกชายเพิ่น เด็กๆเล่นกัน เล่นกันเอาดาว ดาวก็เล่นเอาดาว ดาวสไลเดอร์เอาดาวสไลเดอร์ชอบมากเลยสไลเดอร์ พี่นพจะร้องทำไมลูก คงคิดถึงน้องแก้ตานะคะ เอาเอาลูกไส้คอยกะทิมาเอาตะกกลักออก หดมาพ่อไงหดมา เออ เออเออ <laughs> พี่นพพี่นพอย่าร้องอย่าร้องเออบอกพี่นพอย่าร้องโอ้ยตามกัน <laughs> จังไหนตามกันแห้งแท้ เออสารให้พี่นพแน่สารให้พี่นพแน่ เออ ไอ้ อย่าไปแต่งพี่ รับ มาแล้ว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 ตัวหยัง ตัวหยังนี่มาแล้วเฮ้ยอย่ามาทางพี่เด้อ
อ้วนอ้วนบักกะจู
คือพอแห้งเนาะ หน้าแม่เอ้ยยังไงคือพอแห้งแท้ เอาเอาสิเบิ้งตัวใดล่ะพุ่นพุ่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วดาวแลนไปแล้ว
คนเอารถมาบนนี้เนี่ย
พอได้โฮมอยู่ดิ <laughs> นบอย่าเฮ็ดจังสันแม่ใจขี้ขาด <laughs> เลิฟบ่กล้ามุดดอกเลิฟท่านหูจักมุดน้ำ พี่นบเก่งแต่ว่าหูมุดน้ำแล้วพี่เลิฟพี่มุดอันพี่นบ โอ้ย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 
ไปพับเอาพอแล้วนะคอย
แต่ลงยังไงแห้งแท้โอ้ย ครั้งแรกนะครับครั้งแรกของ love สนุกไหม love มากับเพื่อนๆ
ฮะ บ้า ได้นั่งเล่นเป็นมูโลก เอา ฮ่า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 แล้ว
เศร้าแหบแหบแล้วเศร้าแหบแหบแล้ว โอ้แดดร้อนมากเลยค่ะ พี่นพพี่นพ มีความสุขมากเลย love คลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วครั้งแรกของชาย love อ้าวพอมวนผู้เดียวแล้ววันนี้ ลูกจะไปน้ำพอแล้วลูกจะไปน้ำพอ ครั้งแรกของ love นะคะที่ได้ขึ้นรถและ ออกมาดูบรรยากาศข้างนอกนะคะเก่งมากเลยลูกชายพ่อใหญ่เจ๊ก ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะฝากแม่แม่ เอฟ ซี มาเป็นเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องพาย love เรากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพาย love เราด้วยนะครับขอบคุณครับ